พี่อุบัติเหตุ พี่อุบัติเหตุถอนฟันกับประตูรถ พี่ใส่ละ โอ้ยแม่ค้าฟันหล่อก็ไม่อยู่วันนี้ ไม่มานานแล้ว เพราะอะไรที่แกไม่มาแกวางมือเหรอ อ่ะเลี้ยงหลานโอ้พี่ยังเลี้ยงอยู่พี่ไม่เห็น ทิ้งกิจการเลย อ่าเดี๋ยวนี้ลูกแทน อ่าลูกแทนดีมาก พี่ไม่มีใครแทนหรอกบริษัทห้างร้านก็คงไม่เอาลูกไปแทนพี่ <laughs> พี่ก็ต้องทำจนกว่าจะปลดเกษียณ โอ้รู้ไหมเวลาที่เราจะทำแกงพุงปลาเราจะทำบูดู เราจะต้องมาร้านนี้รู้ไหมอ่ะ เออเราไม่ชอบย่างปลาเอง เราขี้เกียจก่อไฟ เวลาเราจะทำบูดู จะทำพุงปลานี่ เราต้องมาซื้อปลาที่นี่ นี่เราจะซื้อปลาอย่างนี้ นี่ ถ้าเราจะทำบูดูเราต้องซื้อปลาอย่างนี้ นี่ ปลาสีกุล แต่ถ้าเราจะทำพุงปลา เราจะซื้อปลานี้ปลาโอ บางครั้งเราก็เอาปลานี้ไปใส่ด้วยซาบะ เพราะมันมีเนื้อ มันไม่มีกระดูก อืม เราคนขี้เกียจ <laughs> นี่ จะบอกให้เราซื้อของเขาตั้งแต่เขาร้านเล็ก ๆ จนเขาใหญ่โตโออาไปแล้วตอนนี้ร่ำรวยจน รวยไม่รู้เรื่องไปแล้วตอนนี้ <laughs> ได้รู้อะสวยอยู่แล้วอ่ะคนซื้อเลยบ้านนี้เมืองนี้สดที่สุดเลยนะคะ โอ้ กับข้าวแม่ค้า
เออคาเมกานี่โอ้โห
โอ้โหคำ
กินปลาต้อนจะได้สวย
โอ้ยปลาทอดขมิ้น
โอ
แม่เอ้ยมะนาวเขียงใหญ่เบิ่มเทิมเลยมะนาวโหเขียงนี่เขียงเขียงใหญ่จังมะนาว
้
บูดูบูดู
โอ้บูดูบูดู
โอ้บูดู ไอ้ยาต้มยำไข่ปลา
เออต้มยำไข่ปลา
เฮ้ยใส่ส้มแขกด้วยโอ้ โอ้ยซือดะซือดะ
สดะสดะ
อร่อยอร่อยอร่อยบางเอ้ยอร่อยจริงๆนี่เราจะซื้อปลาอย่างนี้
ปลาที่นี่
นี่ ถ้าเราจะทำบูดูเราต้องซื้อปลาอย่างนี้ นี่ ปลาสีกุล แต่ถ้าเราจะทำพุงปลา เราจะซื้อปลานี้ปลาโอ